เออชอบสองสามสองศูนย์สองเก้าชอบสามตัวเนี้ย ใครรอเลขธูปปู่กดเลขหนึ่งมาให้หน่อย ใครรอเลขธูปปู่อยู่กดเลขหนึ่งมาให้หน่อย ใครที่รอเลขธูปปู่อยู่กดเลขหนึ่งมาให้เห็นหน่อย ไปเที่ยวไหนคะหนึ่งไปทำงานค่ะที่กรุงเทพ ไปออฟฟิศเข้าออฟฟิศที่กรุงเทพค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็กลับ เป็นบุคลากรทางการแพทย์ขอกำลังใจหน่อยค่ะอยู่หน่วยฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โอ้โหขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดนะคะอย่าแบบอย่าให้โควิดมากล้ำกลายได้ปีหน้าเนี่ยปีหน้าเนี่ยหนึ่งขอพรปู่หนึ่งมีการบนปู่ไว้ ปีหน้าหนึ่งมีการบนปู่มีการขอพรปู่ไว้ก็ เรามาดูกันว่าปีหน้าเราจะปังกันขนาดไหนนะคะแต่หนึ่งแต่หนึ่งกล้ากล้าพูดเลยว่าปีหน้าเนี่ยปังแน่นอน หนึ่งกล้าพูดเลยนะปีหน้าเป็นปีที่ปังของหนึ่งแน่นอนเพราะว่า หนึ่งเริ่มเอ่อหนึ่งหนึ่งมีการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ พูดไม่ได้อีกแหละเออพูดไปเดี๋ยวคน คนแบบเอาไปพูดนั่นพูดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าปีหน้าจะมีอะไรมั่ง นะคะแต่คือหนึ่งบอกเลยว่า พระอาจารย์ที่มาทำพิธีปลุกเสกให้เราในรอบในรอบนี้อ่ะ เป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียง มีดารา มีดาราย้ำนะมีดารามีนักแสดงเคยไป ถอนของที่ท่านด้วยเออหนึ่งพูดแบบนี้เลย จริงๆมีดารามีนักแสดงเคยไปถอนของที่พระอาจารย์ที่มาทำพิธีปลุกเสกให้หนึ่งด้วย คือต้องบอกว่า ท่านก็แม่นแล้วก็แล้วก็แล้วก็ปังมากนะคะแม่นแล้วก็ปังคือทำนายทายทักหนึ่งก็แม่นเลยแม่นมากแม่นเหมือนตาเห็นเลยแล้วก็ มีแบบดาราคนดังเงี้ยที่เขาแบบ ที่เขาถูกทำของใส่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีความเชื่อเนาะเป็นความเชื่อของเขาอะเนาะว่าเขาถูกทำของใส่อะไรเงี้ยเขาก็มารักษาที่พระอาจารย์รูปนี้เลย แต่รอบนี้หนึ่งก็จะสองสามศูนย์ไว้หน่อยก็ได้ สองสามหนึ่งติดสองสามศูนย์ไว้หน่อยก็ได้ คือท่านพูดกันหนึ่งว่าอะไรบ้าง ยังยังบอกวัดไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ท่านยังไม่ได้เปิดรับเพราะว่าถ้าบอกปุ๊บคนก็จะแห่ไปเลยก็คือท่านบอกแล้วว่าคนที่อยากมาเจอท่านนะท่านอยากให้มาเจอที่วังปู่เพราะว่าท่านอาจจะมาที่วังปู่ที่หนึ่งสร้างท่านอยากให้คนมาเจอท่านที่นั่นท่านก็จะเมตตาให้ แล้วก็ เอ่อ อะไรนะเมื่อกี้จะพูดอะไรวะลืม ลืมแล้ว ลืม ขอบคุณนะคะ อันนี้ทำให้สวยมาก ดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ สองสามหนึ่ง สองสามศูนย์ถ้าสองตัวเนี่ยชอบก็คือสองสาม สองศูนย์ สองเก้าชอบแค่นี้ สีมงคลเหรอสีมงคลสีชมพู งวดนี้สีมงคลเป็นสีชมพูเออพูดถึงสีมงคล พระอาจารย์บอกหนึ่งว่าถ้ามึงใส่เสื้อสีแดงเมื่อไหร่วันนั้นจะเป็นวันวิบัติชิบหายของมึงเรื่องจริงเรื่องจริง เรื่องจริงใส่เสื้อสีแดงขับรถมาหน้าบ้านเล่นตามเขาโป๊ะจึงสีเลยแหม เรื่องจริงใส่เสื้อสีแดงเมื่อไหร่วิบัติชิบหายจริงๆแล้วงวดที่แล้วเป็นสีแดงใช่ไหมแต่หนึ่งใส่สีดำโอ้โหเลขเข้า มึงใส่สีแดงไม่ได้จริงๆ ขอบคุณพี่นงนภัสครับผม เปิดค่ะปู่เปิดตลอดเลยนะคะปู่เปิดให้กราบตลอดเลย ให้กราบไหว้ได้ตลอดเลย เอ๊ะวันนี้รถไม่ค่อยติดเนาะพี่เนาะ หรือว่ายังไม่ถึงช่วง
ฝั่งไอ้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ฝั่งเราไม่ติดแต่ฝั่งนู้นอะใช่ปะ แต่ว่าก็ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะหนูว่าหรือว่ามันยังไม่ถึงช่วงมันต้องวังน้อยเนาะ
วันด้วยครับ
อ๋อเออกลางคืนเนาะถึงจะเยอะเนาะเพราะว่าเขากลับตอนช่วงเย็นๆกลางคืน วิ่งสองค่ะใครเป็นสายวิ่งวิ่งสองวิ่งสองรูดสอง วิ่งสองรูดสอง ไป หาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เลย ตามีออร่ามาเลยขอบคุณครับ ใส่เสื้อสีแดงไม่ได้ ใส่เมื่อไหร่ชิบหายบรรลัยกันหนึ่งเกิดวันอาทิตย์นะสีแดงเป็นสีประจำวันเกิดหนึ่งด้วยนะแต่ใส่ไม่ได้ค่ะ โฉลกคือไม่ควรใส่สีแดง โอ้โหขาวอุ้ย ถ้าอยู่ด่านขุนทดรอเจอเลยค่ะเดี๋ยวพระอาจารย์มาหาถึงด่านขุนทด ไปออฟฟิศที่กรุงเทพครับ สีประจำอ่ะสีประเออจริงๆอ่ะสีมงคลสีมงคลในวันพรุ่งนี้เลยอะค่ะคือสีชมพูไอ้สีมงคลในวันที่สามสิบงวดเนี้ย คือสีชมพูค่ะ รอเลขธูปปู่เดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ เดี๋ยวหนึ่งจะปิดไลฟ์นะหนึ่งขอโทรหาพระอาจารย์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะแจ้งวันที่หน้าเพจเลย เดี๋ยวจะแจ้งวันที่หน้าเพจเลย ขอปิดไลฟ์ไปโทรหาพระอาจารย์ก่อนพระอาจารย์คะ มาโปรดหนูวันไหนคะ ลูกเพจหนูอยากเฮงอยากปังอยากมารับปีใหม่แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ใส่เสื้อสีชมพูค่ะ แผ่นเอ่อแผ่นอนันตเศรษฐีสองเอ่อราคาเนี่ยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทแต่หนึ่งจะเปิดในวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่คนที่บูชามาเนี่ยได้ลุ้นรถยนต์ป้ายแดง หนึ่งทำแค่วันหนึ่งทำวันนั้นนะคะราคาสองร้อยเก้าทำแค่วันนั้นวันเดียว สองเก้าชัวร์เลย งวด งวดที่แล้วก็ออกอายุหนึ่ง ยี่สิบแปดปี งวดเนี้ยสอง เก้า สองเก้าต้องมาแล้วนะ เพราะว่าเต็มยี่สิบเก้าแล้วไง ใช่ฝั่งขาออกจากกทมรถเริ่มติดแต่ฝั่งเนี้ยก็ก็ ก็ขับเคลื่อนได้อยู่ค่ะ ก็ไม่ถึงกับโล่งแต่ก็ไม่ถึงกับติด สามหาวแล้วค่ะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปโทรหาพระอาจารย์ก่อนแล้วเดี๋ยวแจ้งที่หน้าเพจนะครับ สวัสดีครับ